ยังงานยังไม่เกิดขึ้นแต่มอบสตังค์ก่อนแล้วกุศลเกิดแล้วนะงานยังไงคนก็ต้องแน่นทราบว่าทีแรกเลยพอมีข่าวออกไปนิดหนึ่งคนโทรศัพท์มาจองเนี่ย สามสิบใบ ไม่ได้จองสามใบจองสามสิบใบใช่ไหมฮะ ข่าววันนี้มาด้วยนะคะ
ค่ะโอ้คนจองบัตรมาด้วย
ค่ะค่ะก็เสร็จว่าแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่รวมกันทั้งรุ่นรุ่นครูและบรมครูแบบใหญ่ๆอย่างครูสุเทพของเรานะคะแล้วก็มาถึงรุ่นลูกน่าจะลูกก็ไม่ใช่นะน่าจะหลานนะฮะลูกหลานเลนโหลนก็สามารถอยู่รวมกันได้แบบครอบครัวไทยก็คือ
หลาน
เอ่อเป็นคนในครอบครัวเดียวกันไม่มีแบ่งว่ารุ่นนู้นรุ่นนี้อยู่ด้วยกันได้นะคะยังอบอุ่นก็ ทั้งแฟนเพลงรุ่นใหญ่ก็ยินดีรับสองหนุ่มเนี่ยนะคะหลานเนี่ยแล้วก็แฟนเพลงหลานๆก็ต้องรับรุ่นผู้ใหญ่ด้วยและอยู่ด้วยกันได้นะคะในแบบนี้นั้นคุณอ้วนไทยโพสต์มาแล้วนะคะอ้วนอรชรมากเลยมาแล้วนะคะ
อ๋อพี่อ้วนอรชรมาแล้วค่ะ เก้าอี้สองตัวพอ
ค่ะคุณครูสมพจน์สิงห์สุวรรณก็มานะคะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
พร้อมด้วยด็อกเตอร์จากไทยโพสต์มาด้วยเชิญข้างหน้าได้เลยค่ะวันนี้งานของคนหน้าเดิมคุณรุ่งดีก็คนแน่นนะคะถึงแม้บัตรจนเต็มแล้วแต่ยังสามารถมีที่นั่งพอแทรกเข้าไปได้แต่ช้าไม่ได้นะคะถ้าช้าหมดค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ คนหน้าเดิมคนเดิมวันนี้คุณรุ่งฤดีแพ่นผ่องใสที่เป็นนักร้องรุ่นพี่จากกรมประชาสัมพันธ์นะคะเดิมท่านดังเพลงพัทยาลากรแล้วก็เยอะแยะไปหมดค่ะเสร็จแล้วก็มาโด่งดังข้างนอกตั้งแต่คนหน้าเดิมหลานยาโมเยอะแยะไปหมดเลยเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงเพราะนั้น ท่าน แม่สอสะอื้นโอ้โหนี่ท่านจำรู้จักหลายคนเลยนะคะเพราะนั้นพลาดไม่ได้กับตั้งหลายปีที่ท่านเพิ่งจะจัดนะคะพบกันวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ โรงละครแห่งชาติเวลาบ่าย สองโมงนะคะสองโมงนะคะต้องไปจองตั้งแต่เที่ยงนะคะ
ค่ะบ่ายสองโมงค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนแฟนสองหนุ่มนี่จะเยอะมากเลยนะคะมาพบกันวันนั้นนะคะแต่ว่าจะมาดูวันนั้นแฟนครูสุเทพก็ไม่น้อยแหละกับคุณวินัยนะคะและยังมีศิลปินแห่งชาติคุณ
อ่า
จินตนาสุขสดิษฐ์ที่ไม่ค่อยได้ไปร้องที่ไหนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณน้อย
ค่ะขอบคุณคุณชมฉายด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นความร่วมแรงร่วมใจที่เรียกว่า ดนตรีและเพลงไทยไม่มีการแบ่งแยกวัยและแฟนคลับนะคะต้องบอกแบบนี้ก็แล้วกันค่ะมาถึงทางด้านคุณลูกเกดบ้างนะคะในฐานะที่มีความสัมพันธ์อันดีกับคุณรุ่งฤดีตั้งแต่ตอนอยู่ที่อเมริกานะคะวันนี้มาตกลงปลงใจร้องเพลงในงานนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ ก็รู้สึกเขินนะคะ แค่พูดก็ ก็เขินนะคะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะอย่างที่ ป้ารุ่งก็ได้ได้กล่าวไปสักครู่นี้นะคะว่า รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเกด อายุประมาณ เจ็ดแปด ปี สิบ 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 สิบขวบนะคะสิบปีนะคะแล้วก็ ป้ารุ่งเป็นคนที่ชวนเกดมาประกวดนางงามนะคะก็เลยได้ไปลงเวที Miss Thailand World ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าป้ารุ่งไม่ได้ชวนนะคะงั้นทุกวันนี้ก็จะไม่มีลูกเกดมาอยู่เมืองไทยค่ะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณป้ารุ่งด้วยนะคะ
อ๋อ
ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพนะคะแต่มาด้วยใจเต็มร้อยค่ะเพราะฉะนั้นก็ ขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะว่าร้องเพี้ยนแน่นอนค่ะ นะคะแต่ว่า วันนั้นก็จะพาน้องสกายมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาสนุกกันแบบครอบครัวนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรียกว่าให้ลุกขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะคุณลูกเกด
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อคุณรุ่งฤดีเพื่อคุณอาโดยเฉพาะเลยนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะมาถึงสองหนุ่มบ้างนะคะน้องนัทกับน้องต้นอ่ะน้องนัทกับน้องต้นได้ตกลงปลงใจกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ยังไงคะ
ตกลงปลงใจเลยครับ
เหมือนจะแต่งงานเลยนะคะไม่ใช่
คือตอนแรกที่ได้ทราบข่าวจากที่บริษัทนะครับแจ้งมาว่า
ค่ะ
ได้ได้รับเชิญจากคุณรุ่งฤดีให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยก็ตกใจครับเพราะไม่ไม่แน่ใจว่าเฮ้ย
ค่ะ เราจะ
คือ เราไม่เคยคิดว่า นักร้องที่เขามีบทเพลงแบบที่เรียกว่าอมตะเลยอะครับอยู่ๆมาวันหนึ่งจะชวนเราขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเดียวกันเพราะว่า
อืม
คือน่ารู้สึกว่าเพลงหลายๆเพลงสมัยเนี้ยอยู่แค่ สามสี่ ปีคนก็ลืมแล้วแต่เพลงของทุกๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นบทเพลงที่
ใช่
ที่ยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้ และการที่เราที่เป็นเบอร์เล็กๆถ้าเทียบกับทุกท่านนะครับได้ได้ขึ้นเวทีที่
ค่ะ
เอ่อเวทีเดียวกันแบบนี้มันมันรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ค่ะฝึกซ้อมแล้วยังคะ
ต้อง เอ่อเริ่มเริ่มแล้วครับเพราะว่าเอ่อได้ได้เลือกเพลงไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็ต้องขอบคุณคุณรุ่งฤดีด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆท่านด้วยครับ
เริ่มแล้ว อ๋อค่ะ ค่ะ อ่า คราวนี้ได้โชว์เพลงพร้อมกับนักร้องในความเขาเรียกนักร้องที่ประทับใจด้วยนะคะน้องต้นละครับ
ครับก็คล้ายๆกันครับคือ
ค่ะ
<laughs> ง่ายๆเลยนะ <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากด้วยนะครับที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสร่วมคอนเสิร์ตกับศิลปินที่
ค่ะ
ในตำนานแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติหลายๆท่านเลยนะครับแล้วก็ถือว่าต้นชีวิตต้นเนี่ยเติบโตมากับเพลงแบบนี้คุณพ่อเปิดมาตั้งแต่เด็กเลยครับถือว่ามีเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้แบบเฮ้ยครั้งหนึ่งเราก็ยังมีโอกาสได้ร่วมคอนเสิร์ตแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนวัยรุ่นแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ติดตามผลงานของพวก
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ต้นกับพี่นัทหรือว่าหลายๆคนที่อ่าที่ติดตามแต่ว่าก็เกิดในวัยนี้อยู่แล้วนะครับ หน้าตาแต่ละคนก็คง คิดว่าทุกคนคงไม่พลาดนะฮะสำหรับวัยรุ่นด้วยก็อยากจะให้ลองติดตามกันดูนะฮะลองมาหันฟังเพลงลูกกรุงบ้างนะเพราะว่าเป็นเพลงที่มีเสน่ห์มากๆครับแล้วฟัง
ค่ะ
ทีไรเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่ซาบซึ้งตรึงใจแล้วก็ใช้คำที่แบบว่าสมัยนี้ไม่มีแล้วครับคือต้องเป็นเพลงลูกกรุงเท่านั้นครับถึงจะมีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เสน่ห์ของเพลงลูกกรุงในสมัยก่อนก็คือเพลงที่มีภาษาคล้องจอง
ใช่ครับ
ไพเราะ
ถูกต้องครับ
นะคะคำแต่ละคำแต่งมาไม่กระโดดซ้ายกระโดดขวาซึ่งเสน่ห์ตรงนี้ค่อนข้างจะหายไปยุคปัจจุบันแล้วเพราะฉะนั้นสองหนุ่มนี้ก็เลยรับเป็นทูตแห่งไมตรีที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง
ใช่
generation ด้วยกันนะคะได้มาได้ฟังเพลงแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์เพลงเก่าด้วยนะคะถือว่าเป็นเพลงลูกกรุงที่ที่มีคุณค่าจริงๆนะคะต้องถามว่าต้องกลับไปที่ทางด้านนักจัดรายการคุณพงษ์พันธ์ใช่ไหมคะซึ่งถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการประชาสัมพันธ์นะคะคุณพงษ์พันธ์ได้เล่าถึงการเผยแพร่คอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะอะไรทำไมถึงช่วยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเชิญเลยค่ะ
แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของผมเพราะว่าทำรายการมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง ทำอย่างไรให้เพลงที่มีคุณค่าและเป็นเพลงที่ฟังแล้ว
ค่ะ
สืบสานไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของผมที่เป็นนักจัดรายการก็พร้อมที่จะเปิดเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงของคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสหรือว่าศิลปินแห่งชาติหรือจะเป็นศิลปินหลายๆท่านที่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ฟังนั้นถ้าว่าไม่มีศิลปินเหล่านี้คุณพ่อคุณแม่ของเรานั้นจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้สื่อไหนหรือจะใช้ความบันเทิงรูปแบบใดที่จะหาความสุข ความสบายความบันเทิงเหมือนปัจจุบันซึ่งมีมากมาย
ค่ะ
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่จะทำตรงส่วนนี้บังเอิญ มา พบกับคอนเสิร์ตที่เป็นเป็นนักร้องที่เรา เราชอบ
ค่ะ
ในเป็นความรู้สึกผมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทราบข่าวมาว่าเมื่อแปดปีที่แล้วก็เพิ่งจะมีไปก็รอเมื่อไหร่จะมีโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้ก็ดีใจที่คุณรุ่งฤดีเนี่ยให้เกียรติผมตรงนี้ถึงแม้ไม่ได้เกียรติมันเป็นหน้าที่อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วว่าเราก็ยินดีพร้อมที่จะ ประชาสัมพันธ์ว่าเพลงดีมีคุณค่าและนักร้องเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะพี่รุ่งเนี่ย พร้อมที่จะ ร้องเพลงให้เราฟังแล้วก็ให้รุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่ รอฟังอยู่นะครับ ก็เลยมีความภูมิใจว่าเราได้ประชาสัมพันธ์ตรงส่วนนี้ขึ้นมาและพี่รุ่งก็บอกว่ายังไงก็ เชิญมาร้องเพลงด้วยผมก็อย่างที่เมื่อกี้ พี่เกดนะครับว่าอาจจะ ไปกันคนละคีย์คนละทางหรือเปล่าเพราะว่ามันตื่นเต้นนะครับแล้วโดยเฉพาะมาเจอ นักร้อง
บรมครูทั้งหลาย
นักร้องรุ่นรุ่นหลานเนี่ยเอ
ค่ะ
เอฟ เนี่ยครับผมคิดว่า
รุ่นหลานต่อ
คงจะอยู่ตรงปลายปลายปลายแถวเลยนะครับแต่หน้าที่ของผมหลักๆคือทำอย่างไรให้คอนเสิร์ตของ รุ่งฤดีคนหน้าเดิมที่เรารู้จักกันเนี่ยถ้าบอกว่าคนหน้าเดิมจะนึกถึงรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสถ้าบอกว่าเอาขมขื่นไปทิ้งแม่โขงก็จะนึกถึงรุ่งฤดีแพ่งผ่องใส
อ่าใช่
แล้วก็เลยชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยสมทีเดียว
คนหน้าเดิม
คนหน้าเดิมคุณรุ่งฤดีขอให้สื่อมวลชนหลายๆท่านแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สนับสนุนคอนเสิร์ตชุดนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพงษ์พันธ์มากเลยนะคะมาที่เจ้าของคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งคุณรุ่งฤดีนะคะว่านอกจากศิลปินที่อยู่บนเวทีณวันนี้ที่ได้มาร่วมแถลงข่าวแล้วมีศิลปินท่านอื่นอีกไหมคะในงานนี้ค่ะ
ไม่ไม่มีไม่อ๋อ
มีพี่ต้อยเศรษฐาใช่ไหมคะ
ค่ะมีคุณต้อยเศรษฐาแล้วก็อาจจะ มีอย่างลูกสาวนะคะ
ค่ะ
<laughs> ลูกสาวก็จะมาขึ้นเวทีร้องร้องแล้วก็มีหลานมาเล่นเปียโนให้ทางนี้ร้อง
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีนักร้องกิตติมศักดิ์อย่างที่พี่สุเทพบอก
ค่ะ
อีกสามสี่ท่านค่ะที่ร่วมงาน
ค่ะก็ถือว่าเป็นครอบครัวดนตรีเลยทีเดียวนะคะที่จะมาช่วยกันทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีซึ่งในการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปว่ารายได้นั้นจะมอบให้ในสองส่วนด้วยกันคือให้กับมูลนิธิส่งเสริมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยท่านคุณรุ่งฤดีมอบให้ถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะคะขอเสียงปรบมือให้กับรุ่งฤดีหน่อยค่ะแล้วก็ สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยอีก สามแสน บาทด้วยกันค่ะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่จริงๆนะคะที่เราถ้าเราเป็นสื่อมวลชนแล้วก็บรรดาแฟนคลับทั้งหลายช่วยกันเผยแพร่เราก็จะได้บุญส่วนนั้นกลับไปด้วยใช่ไหมคะพี่อ้วนคะ ค่ะกับอาจารย์สมพศด้วยค่ะค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณอ้วนนะคะชื่อคอนเสิร์ตนี้คุณอ้วนอรชรเป็นผู้ตั้งให้ค่ะปรบมือให้คุณอ้วนด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นคนตั้งออค่ะ ออค่ะ แล้ววันนี้ไม่ทราบพี่อ้วนจะขึ้นไปแจมแบบเพลงแพรอีกไหมคะ ลงมาแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็อยากจะ บอกว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็จะมีการโชว์เพลงจากเจ้าของคอนเสิร์ตแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านณที่นี้ด้วยนะคะแต่ในช่วงนี้อยากจะย้ำเตือนสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าเรามาร่วมกันประชาสัมพันธ์คอนเสิร์ตที่ทรงคุณค่าแห่งเพลงลูกกรุงกันเถอะนะคะเพราะว่ามีศิลปินทั้งรุ่นรุ่นคุณคุณคุณอาคุณลุงคุณป้าแล้วก็รุ่นหลานๆนะคะมารวมตัวกันแบบนี้หาได้ยากทีเดียวนะคะซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้จะจัดขึ้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะคะเวลาบ่ายสองโมงที่โรงละครแห่งชาตินะคะบัตรราคา สองพันห้าร้อย บาท สองพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ แปดร้อย บาทนะคะซึ่งสามารถจะสำรองที่นั่งได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือโทรที่นะคะ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพแห่งความทรงจำอันนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ